สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนัง Familiar Touch นะคะ โดยจะอิงจากบทวิจารณ์ของคุณ Jourdain Searles ใน roger ebert dot com ค่ะ
ครับผมเป็นหนังดราม่าปี สองพันยี่สิบห้า เนาะเล่าเรื่องผู้หญิงชื่อรูทที่เอ่อกำลังเผชิญกับภาวะความจำเสื่อม
ใช่ค่ะ อยู่ในสถานดูแลผู้สูงอายุด้วย
ครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่า บทวิจารณ์นี้มองแก่นเรื่อง การแสดงหรือว่าสไตล์การกำกับของหนังเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้าง
ครับ น่าสนใจครับ
เริ่มกันที่เอ่อประเด็นหลักที่บทวิจารณ์พูดถึงเลยนะคะ ก็คือเรื่องความจำของรูทที่แบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
ครับผม
มีฉากที่แบบสะเทือนใจมากๆ ตอนที่เธอจำ Steve ลูกชายตัวเองไม่ได้ เหมือนกับว่าความเป็นแม่มันจบลงตรงนั้นเลย
อืม ใช่ครับ
แล้วก็มีที่เธอพูดเบาๆว่า ฉันคงจำไม่ได้ ตรงนี้บทวิจารณ์เขาตีความตัวละครนี้จากประเด็นนี้ยังไงบ้างคะ
คือบทวิจารณ์เขามองว่าแม้ความจำจะเริ่มหายไปนะครับ แต่รูทก็ยังพยายามยึดโยงกับสิ่งที่ยังจำได้อยู่
ค่ะ
อย่างพวกสูตรอาหาร หรือว่าที่อยู่เก่าๆ ความทรงจำตอนเด็กๆ เกี่ยวกับคุณย่าในครัว
อ๋อ ค่ะ
หรือแม้แต่เรื่องที่เคยเข้าร่วมการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิพลเมือง มันสะท้อนว่าลึกๆแล้ว เขาเป็นคนเอ่อแข็งแกร่ง มีมาตรฐานของตัวเองสูง แล้วก็รักอิสระมากๆครับ
อืม แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องสู้กับความเสื่อมถอยทั้งร่างกายจิตใจ ซึ่งเอ่อมันก็เป็นสิ่งที่คนสูงวัยหลายคนต้องเจออยู่แล้ว เป็นการต่อสู้เพื่อรักษาตัวตนไว้นะคะ
เข้าใจเลยค่ะ พอพูดถึงการต่อสู้แบบนั้นแล้ว การถ่ายทอดออกมาเป็นภาพยนตร์ล่ะคะ บทวิจารณ์มีพูดถึงเรื่องสไตล์การกำกับของซาร่าฟริดแลนด์หรือว่าเรื่องภาพอะไรแบบนี้บ้างไหมคะ
มีครับ บทวิจารณ์ชี้ว่าผู้กำกับซาร่าฟรีดแลนด์เนี่ยเขาใช้สีสันที่ค่อนข้างสดใส
อ๋อเหรอคะ
แล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องอาหารเป็นพิเศษเลย ไม่ว่าจะเป็นแซนด์วิชที่แบบทำอย่างตั้งใจ สลัดผลไม้ ไข่คน หรือฉากในตลาด
ค่ะ เหมือนกับว่าอาหารเนี่ยเป็นสะพานเชื่อมไปหาอดีต เป็นเหมือนบ้านที่รูทยังพอจะเข้าถึงได้อยู่เสมอ
อืม น่าสนใจจัง
ครับ แล้วก็พูดถึงงานภาพของคุณเก็บซีเอลเดอร์ด้วยนะครับ ที่บอกว่าสร้างบรรยากาศออกมาได้เหมือนฝันฝันหน่อย
ค่ะ เหมือนฝัน
ใช่ครับ ซึ่งมันสะท้อนสภาวะที่เอ่อสับสนแล้วก็ความรู้สึกเหมือนหลุดลอยของรูทได้ดีมากทำให้คนดูอย่างเราๆสัมผัสโลกข้างในของตัวละครได้
การสร้างโลกภายในของรูทผ่านภาพแบบนั้นก็น่าจะเชื่อมโยงกับบรรยากาศในสถานดูแลด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ
บทวิจารณ์มองความสัมพันธ์ของรูทกับคนรอบข้าง โดยเฉพาะกับพยาบาลอย่างวานเนซ่ายังไงบ้างคะ
ประเด็นนี้ก็สำคัญครับ บทวิจารณ์เขาให้ความสนใจกับความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างละเอียดอ่อนมากๆ ระหว่างรูทกับวานเนสซา
ค่ะ
ซึ่งแสดงโดยแคโรลีนมิเชลสมิธคือวานเนสซาต้องพยายามหาจุดสมดุลที่มันยากมากเลยนะฮะ
อืม
ระหว่างการเป็นผู้ดูแลตามหน้าที่กับการเป็นเพื่อนที่เข้าใจความรู้สึก
ค่ะ ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเคารพความต้องการเป็นอิสระของรูทด้วย มันสะท้อนการต่อสู้เพื่อรักษาศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับ ท่ามกลางข้อจำกัดทางร่างกายและสติปัญญาที่มันเพิ่มมากขึ้นเรื่อย
แล้วด้านการแสดงล่ะคะ นักแสดงถ่ายทอดความซับซ้อนพวกนี้ออกมาได้ดีแค่ไหนในมุมของบทวิจารณ์นี้ โดยเฉพาะคุณแคทลีนชาวฟอนที่รับบทนำ
โอ้โห นักแสดงนี่ได้รับคำชมเยอะมากครับ โดยเฉพาะแคทเธอรีนชาวฟันต์ที่บทวิจารณ์ใช้คำว่าเป็นการแสดงที่เปิดโลกทัศนะเลยทีเดียว
ว้าว
คือสามารถถ่ายทอดได้ทั้งความรู้สึกที่ยังเอ่อยังรากอยู่กับความจริง กับความรู้สึกที่มันเลื่อนลอยไปพร้อมๆ กันได้ดีมาก
ค่ะ
ส่วน H. John Benjamin ที่เล่นเป็น Steve ลูกชาย ก็แสดงได้น่าสะเทือนใจมาก บทวิจารณ์ยังพูดถึงฉากเต้นรำด้วยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ที่ทำให้เห็นทักษะการแสดงออกทางร่างกายของเขา นอกเหนือจากงานพากย์เสียงที่เราอาจจะคุ้นเคยกันมากกว่า
จริงค่ะ นึกถึงแต่เสียงพากย์
ใช่ครับ แล้วก็แน่นอนแคโรลีนมิเชลสมิธในบทวานเนสซาก็ได้รับคำชมว่าแสดงออกถึงความเข้าใจ ความผูกพันกับรูทได้อย่างเอ่อละเอียดอ่อนจริง
ฟังดูแล้วเป็นการแสดงที่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะคะ แล้วภาพรวมของหนังล่ะคะ บทวิจารณ์สรุปผลกระทบโดยรวมของ Familiar Touch ไว้อย่างไรบ้าง
ๆ โดยรวมบทวิจารณ์มองว่านี่เป็นการกำกับหนังยาวเรื่องแรกที่เอ่อมีทิศทางชัดเจนมาก ๆ ของฟรีดแลนด์นะครับ
ค่ะ
เป็นงานที่ดูสมจริง แล้วก็สร้างความสะเทือนอารมณ์ได้ลึกซึ้ง ไม่ได้เน้นความอลังการหรือบีบคั้นแบบละครเวที
อืม อืม
เป็นงานที่ค่อยๆ ดึงให้คนดูเข้าไปสำรวจโลกแห่งความทรงจำที่มันเอ่อเปราะบางแล้วก็ค่อยๆ จางหายไปของรูทได้อย่างมีพลังครับผม
สรุปได้ว่าจากมุมมองของบทวิจารณ์นี้นะคะ Familiar Touch ก็เป็นหนังดราม่าที่น่าสนใจมาก ๆ ทั้งการแสดงที่ยอดเยี่ยม การภาพก็สวย มีสไตล์ แล้วก็ยังสำรวจประเด็นเรื่องความทรงจำ ศักดิ์ศรี ความผูกพันของมนุษย์ได้อย่างลึกซึ้งทีเดียวค่ะ
มีอีกมุมหนึ่งที่บทวิจารณ์ทิ้งท้ายไว้น่าสนใจมากนะครับ
ค่ะ
คือเขามองว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยดูจะเชื่อมั่นในตัวผู้ชม ให้ค่อยๆ ค้นหาความหมายจากโมเมนต์เล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง
อ๋อ ค่ะ
คล้ายๆ กับที่ตัวรูทเองก็ต้องพยายามปะติดปะต่อโลกของตัวเอง จากเศษเสี้ยวความทรงจำที่ยังเหลืออยู่
อืม จริงด้วยค่ะ
ครับมันเลยชวนที่เราคิดต่อนะครับว่าการที่หนังให้ความสำคัญกับรายละเอียดทางประสาทสัมผัสมากๆ อย่างเช่นเรื่องอาหารที่ถูกเน้นย้ำบ่อยๆ ทั้งในหนังและในบทวิจารณ์เนี่ย
ค่ะ
ควรหากจะมีส่วนช่วยยึดเหนี่ยวตัวตนของเราเอาไว้ได้ยังไงบ้าง ในวันที่ความทรงจำที่เคยชัดเจน มันเริ่มเลือนลางจางหายไป